อ๋อ
จะได้น้ำตาลแว่นนะ
ได้ได้ ครับครับ ครับ อ่า ครับครับครับ ครับ
สั่ง
เรา วักปากมัน พึ่งลูกไม่เอามาสิ
ท่านไม่
เอาลบไปเจเหลว ตักไอ้แกงแต่เดียวนะไม่สั้นแห้งนะ
อ่าหนังหวานไม่ตักไว้ที่
มาลืมไปเหลว ลูกโซ่ให้จูนเอา วักมาตักน้ำผึ้งด้วยตัก
ท่านมา
ฉัน ตักใหญ่นะ
อยู่ตรงนี้
อยู่ในบ้าน
รับปี
นี่อะไรมันเปรี้ยว
ขึ้น เออเอาเอาวักไม้โปที่ด้วยวักตักน้ำผึ้งนะเห็นไหม
อร่อย อืม
ของ เออของที่เมยาเอาไป
อร่อย
เตียงลูกเห็นไหมเอว่า
อร่อย
จะเอาไปตรงวัดนั่นถึงเมยาเอาออกไหมอันนั้นเลย
อร่อย หวานหอม
ปิดประตูหน้าบ้านได้กันเลย
หวานหอม อืม
เร็วเร็ว น้ำผึ้งนั่งไฟเลย เออปิดประตูหน้าบ้านได้กัน
หอม หอมหวาน อร่อย <laughs> อร่อย ไม่เคยกิน ไม่เคยได้กิน อืม อืม ดังจวบเลย ดูดดังจวบเลย
โอ้หอม
พอไหม
หอมหอมมาก ก่อนที่จะมาเป็นน้ำตาลแว่น น้ำตาลแว่น
ตอน
ต้นตะโนด
ตอนนี้กำลังจะเป็นน้ำตาลแว่นละ
ตัดเจือ
ตอน นี่แหละงานเหนื่อยที่สุด
อ๋อ
ล้างมันนี่เองมา
แต่ดูกันหากันเหนื่อยกันหมดทั้งงาน ตัดแหงมาเลย
เอ๊ะ
แบบว่าชื่อ
ไอ้นู่นควันเท ควันเทมันกินมันย่างนี่
แต่ว่าคนจริงกันนั่นแปลกไหม
โอ้ มันคุยแหละกินดีเลย
นั้นว่าว่าโอ้ล็อกมาไม่ตั้นไอ้ยายป้าไปไหม เดี๋ยวไม่ชอบของกัน เอง เป็นที่ย่าง ไม่ชอบเขาว่าร้อย ไม่กวาดต้มน้ำหวานไม่กวาดต้ม
นั่นนั่นทำทำอะไรอ่ะนั่น
ทำเชื่อมัน
พัด
ทำเชือก
พัดเฉื่อยมัน
พัดเชื่อมันเข็น
เค็มแห้งตักไม่นั่นเลย
มันนั้นเราตักมันไม่เวนั้นมัน
อ๋อ
มันไม่ติดเลยมันเร็ว
ติด
อ๋อ
โอ้บอกอะไรขั้นตอน ไอ้ที่ทำไม่เป็นนั่นเรานี่ไม่ใช่ พ่อกับแม่มันทำที่โทษมาได้ผัวไปแล้วทำเป็น ผัวหลักก็ไม่ใช่ว่าทำเป็นฮะไอ้ฟันเหมือนกันลูกบ่าว นี่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นที่แต่เด็กไปนั่งเล่เพื่อนก็ยากทำ
มาเก็บ
ดูโง่ นี่มันขึ้นมาใหม่ เล่เนี่ยเป็นไม่นั่น แต่นี่ได้เห็นแล้วแล้วกลับไปบายใจอะไร
เอาดิดิ เออ
จับคอแต่ตรงนี้
นี่
จับจับโยนจับโยน
ตั้งไว้ข้างลูกเดี๋ยวออกมาเลย ให้ปวดแก้ข้าวไป
นี่คือเบิดสามเบิดนี่เลย
น้ำหนึ่ง อึ๊บ ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้ไหม
ได้เลยเป็น
อ่าทีนี้ไม่ต้องเดินไล่หรอก
โกให้ดีโกให้ดี
อาปูเอาว่า
อืม
พอไปเอามาเต้นได้เลย
โกกี่บานนะ
มาเลย
บ้านก็ที่พวกที่ตั้งก่อนนั่นก่อสร้างวันก่อนทำกับเป้ง เก็บมาไม่ได้
มาหลายทุกคน ในป่าโดดไม่ขึ้นดี
ดี
เดี๋ยวนี้พอขึ้นนำนำว่านแล้ว
ไม่
มาสิ
ขึ้นขึ้นแล้ว อันนี้ของราชาเนาะ
นั่น
แล้วเขาเรียกมันฝึกแล้วมันมาที่ไหน
สีสวยเนาะ
ถ้าเดือนสี่เดือนห้าสี่
อ๋อ
ไอ้ก็เดือนสามเดือนสาม
สามลูก
เดือนสาม
คนช่วย ห่างมันมา
ช่วงตัวน้ำค้างโลกมากๆมันจะช่วย
นี่ไงช่วยผืนอะไรแรกอันนี้คือล่ม
มาพี่
มาแล้วมาแล้ว มันเนียนมากเลยนะ อืมลมเลยแต่เนี่ย
เนี่ยต้องเหมือนกันเลย
ดีนะตัวตั้มทุกทุก ตั้มนาคนายนั่นเหลวอ่ะให้ตั้มตามนี้ไม่ตั้มเนี่ยเจ๊
ตัดเช่เลย
เดี๋ยวไป
สิบห้าแวนหนึ่งกิโล
ถ้าเวนเยอะๆมันตัดเร็ว เวนเตียนตัดเย่ เสียเวลา
อืม
เราต้องดูทำ
เขาขายเป็นแวนนะผีสื่อของปานีเลย
คุณรัตนาพรได้ดูการทำน้ำตาลแว่นเป็นยังไงบ้างครับ ความรู้สึก บอก ผ่านท่านผู้ชมหน่อย
ก็ดีเลยไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นในชีวิตเลย
ไม่เคยเห็นเขาทำเคยเคยแต่กินไม่เคยเห็นเขาทำ
อ๋อ แล้วตรงนี้ที่ไหนครับ
ตรงนี้ตาแกะบ้านตาแกะ ปัตตานี
อำเภออะไร
ยะริง
เธอยะริง
อ๋อ แล้วคุณป้าที่ทำนี่ชื่ออะไรครับ คุณป้า
เรา หิม
คุณป้าหิม และคุณพี่อะครับ พี่
ไก่
พี่ไก่
พี่ไก่นะครับ ป้าหิมพี่ไก่แล้วน้องน้อง
น้องจูน
น้องจูนอืม
น้องจูน
วันนี้ มาช่วยกันสามท่านครับ ทำน้ำตาลแว่น ณ บ้านตาแกะ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ตั้งแต่โตมาเนี่ยมาเห็นวันนี้แหละครับ น้ำตาลแว่นนี้ทำจากต้น
หลังๆมันเริ่มจะไม่สวย
ต้นตาล
หลังๆมันเริ่มจะไม่สวยแล้วเพราะว่า
ต้นตะโนด
มันมันเค็ม
มันเริ่มจะแห้งแห้งแห้ง
อ๋อ
แต่ว่าด้านล่างอันนี้มันมันยังร้อนร้อนอยู่
มันเนียน
น้องจูนออธิบายการทำน้ำตาลแว่น ให้ ท่านผู้ชมได้รู้บ้าง
อัน อันแรก
ทำยากไหม
เยะก็ใช้ได้เหมือนกันนะยากยากมาก
มีหลายขั้นตอน
เออตอนแรกต้องเอานำนำแกลลอนนี้ ขึ้นไปเปลี่ยนบนต้นโหนด แล้วก็นำของที่ต้นโหนด
อืม
ลงมาด้านล่าง
ครับ
แล้วก็มามาใส่ มาใส่ในนี้ในในกระทะ
ต้ม
ต้ม
มาต้ม
ต้มอยู่นานไหมครับ
ต้มประมาณสองชั่วโมงได้
สองชั่วโมง
ต้มสองชั่วโมง
สองชั่วโมงกว่าๆแล้วก็มันเกิดการ เดือดเดือดแล้วก็ทีนี้ต้องเคี่ยวเคี่ยว แล้วก็พอพอมันเดือดเสร็จแล้วก็ เราก็ต้องยกยกมันมาตั้งตั้งที่ ตั้งด้านล่าง
เอาเจ็บเจ็บลูกเจ็บเจ็บ
อื
เจ็บ
ม
แล้วก็เราก็ทำทำแบบว่าเคี่ยวเคี่ยวแบบว่าเหมือนกับให้มันแข็งตัว
สำเร็จ เห็นไหมเขาคิดบางคนก็จบ
นี่ครับท่านผู้ชมครับน้ำตาลแว่นตอนนี้ผลิต
แล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้
ผลิตเสร็จเรียบร้อยมาเป็นแว่นแล้ว
สวยแต่ข้าวกล้องวันนี้ผ้าเสื้อผ้าใช้มา ไม่ว่าใช้ผ้ามามันดีๆมาไม่ได้มันดำหมด
นี่ลองชิมอันนี้
อ๋อ
อ่าไอ้นั้น
อันนี้
แล้ว
ที่
ของที่มันเป็นเป็นเศษ
เป็นเศษจาก
เป็นเศษ
เศษเศษน้ำน้ำตาล
น้ำตาลแว่น
หอม
ลองลองเลย
แว่น
อ่านี่ครับ
อธิบายไม่ค่อยถูก
<laughs> น้ำตาลแว่นอืมรสชาติสุดยอดเลยครับ
เนี่ย
หอม
ยัง
มันคือ
อร่อย
ยังมีความอุ่นจากกระทะ อื
ลองเล่แต่ปีนี้
ม
เออหยิบเอาเลยเออ
น้ำตาลแว่น
บางคนก็จบก็เรียกขี้มา
ถ้าตอนตอนเดือดเดือดมันจะมีโผโผที่เราที่เรา
อ๋อ น้ำตาล
ขูดขูดเพราะว่าตามตามนี้
ครับ
นี่นี่คือโผโผของมัน
อืม
เรียกอะไรนะ
โป๊ะ
โผ
โอ
โป๊ะน้ำผึ้ง
โป้หนักปึ้งผัดจ้าผัดจ้ากลางลูกก็เรียกอะไรอะไรพวกนั้นเรียก
อันนี้
แต่บ้านบ้านเราเรียกโป๊ะน้ำผึ้ง
อืม
เออเขาไม่หลงฟังหรอกโป้น้ำผึ้ง
ตอนไอไอไอนี่กินร้อยเลยเนาะ
โอ้น้ำผึ้ง
ครับ
อืมเอา
นั่นเลย
อันนี้กินร้อย ถึงไอ้นี่เซตเซตมัน
ขี้มา
อ๋อเขาเรียกขี้มา
ครับ
อืม
นี่คอกิเรต
อืม
ถ้าถ้าแบบนี้เป็นกอ
ตายตายเลี้ยงตายตาย
แบบ
ถ้าแบบแบบนี้เป็นกอคีเรต
แบบนี้ ขอขี้เล็ด
นี่เราทำการเคาะเคาะให้ให้ให้
อ่านี่
อ๋อ
นี่ไอ้ลูกลูกเอาลูกเอานั้น
ให้ให้มัน
เอาไปไหวไป
ออกก่อน
ให้มันดีดให้มันดีดตัวขึ้น
อันนี้มันเป็นคอ อ่านี่นี่มันเป็นคอคีเรต
อ๋อ ขอกิเล็ด
อ่าพี่ลองชิมของเนี่ยนี่
อันนี้เอาเอาไปอมอมได้เหรอ
แล้ว แล้วรสชาติมันเนี่ยฟันผืนนี่
อืม
อ๋อมันไม่เหมือนกัน
นี่นี่ ลองเล่อ่ะนี่
ลอง
อันนี้คอกิเล็ด
ครับ
ครับ
นี่
อืมแข็ง
ลองเล่ของนี้
มันน่อง
เดี๋ยวเรื่องแรกเรื่องกินแล้ว
ของนี้ว่า
อืมมันปือมังคอกิเล็ดน้ำตาลแว่น
คอคีเล็ด
อ่ากิน
อืม
ภาษาแขกเขาเรียกปิ้ง
อร่อย
อร่อยนะ
อ้าวกินเลย
ไม่เคยได้ทานมาก่อน คอคีแรต
ไม่เคยได้กิน
อืม
อร่อยหอม
อร่อยมาก
ลืมไปเลย
เพราะนั้นเราก็มาได้บายมันนี่แล้วก็เราก็แกะไอ้เศษนี้ออกแล้วก็เรามาเรียง
อืม อืมอ๋อ
เรียงนับนับแว่นแล้วครับ
นี่ นี่เป็นน้ำตาลแว่นสมบูรณ์แล้ว
ใช่ครับจะเป็นพันนี้เลย
สมบูรณ์เลย
อืม
ด้านด้านหลังจะเป็นจะ
น้องเดี๋ยวพี่นี่
กิน
เป็น
ครับ
อยู่กินอยู่
แบบ สารไม้ไผ่พันนี้เลย
อ่า อ่าเป็นลายไม้ไผ่
ลายไฟ
ลายลายไม้ไผ่เลยครับ
เมื่อก่อนก็งงอยู่กันใส่มีลายอยู่ข้างนึง วันนี้ได้เห็นแล้วว่าโอ้โห
มันจะเป็นลายไม้ไผ่นี่เลย
อืมตั้งบนไม้ไผ่นี่เองถึงเกิดลายขึ้นมา อื
เห็นจ้ะ
ม
สงสัยอยู่นานว่าลายอะไรอะ
สงสัยอยู่นานว่าลายนี้มาจากไหน
นวัต นวัตกรรม
<laughs>
นวัตกรรมบ้านบ้าน
นี่ก็มาเรียงเรียง
อืม
เรียง เป็นเป็นหา
นี่เรียงมาเป็นน้ำตาลแว่น พร้อมส่งจำหน่ายครับ
นี่จะเป็นแบบนี้เลย
หอมไหมบี
อืมพร้อมครับ
หอมหอม
ตั้งแต่ขั้นตอนอยู่ในกระทะจนออกมาเป็นแว่น พร้อมรับประทาน
อืมตอนนี้แป๊บเดียว
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอน
นี่กินตั้งให้มันเย็นเลยแหละมันขึ้นเก็บไอ้นี่
อืม
ขึ้นไล่ขาวนี่นี่เป็นไล่ขาวนี่
อืม อืม
แต่นี่เราเก็บเลย
เราอยากขึ้นเกลือนถ้าคนขึ้นเกลือนไม่ชอบ
อืมไม่ช่วยเลยนะเพื่อน
อ่าแต่ว่านะนำไอ้ดึง
ๆคือมันช่วย
นี่ขึ้นเกลือนจอก
อ่า
นวัตกรรมบ้านบ้าน
ก็ถูกกระสงไปให้แกได้เหรอ
อืม
ว่าอยู่ในประตูให้เดี๋ยวปวดตรงที่อยู่ให้
กระสงให้แกได้
เก็บตู้มันตามหลาเหล็กเด็ก
ไม่นะไม่เคยนะเรื่องว่าอิตามาของปนี่กินนะ
อืม
นี่ไปติดใจก็เลยแหละนี่
บวชไม่ยอมตึกเดียว
ซึ่งในรถพระธรรม
บอกว่าบวชช้าถึงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักเนี่ยเดี๋ยวก็ไปขึ้นมาไหมล่ะ
อืม
ไปขึ้นมาอีกทีครับ
มันเคี้ยวเลยเนาะ
มาต้ม
ไม่มามา
ไม่ต้ม
ต้ม
ต้มก่อน
ตั้งไว้
ตั้ง
ต้มไว้แล้วก็พรุ่งนี้ค่อย
เผื่อไม่ให้มันบูดอะนะ
ครับ
ใช่ พรุ่งนี้ก็เอา
อืม
วันนี้ก็คิดได้ออกยังนี่
มาเคี่ยว เคี่ยวพันนี้ต่อ
อ่ะ
กินนะบีกินเลยกินเลย
กินไปเลย
ผมผมเดี๋ยวไม่เป็นไรมันหวาน
แต่ว่ายังเปล่าอ่อนนะ
อ่า เคยเคยได้ลองแต่ก่อนนี่
ยังเผาอ่อน ยัง
ก็
เราอ่อนกันนะ
ถ้าได้เรา
ยัง
พึ่งแว่น
ก่อนเนี่ยต้องหาหนังพึ่งแว่นเนี่ย
หัวมันหัวมันต้ม
อืม
เละนี่หมอแขกที่หน้าร้านนี่ เอากินก็ป้าไป ป้าไปคว้า
คุณ
ช่วยก็ไปได้
บ้านเราเรียกน้ำผึ้งแวน
เออมา
พึ่งแวน
ภาษากลางเรียกน้ำตาลแว่น
อันแว่นอ่า
ก็ ก็ยังห่างแล้ว
<laughs> น้ำตาลแว่นนี้ทำจากต้นตาล
โอ้ เขาเขากินมาเขาว่ากินแบบใจกินของไหนมา
จำใจกินมาจำใจกินในนี่ก็ว่าไม่ได้สาวของในนี่ไม่ใช่ว่าอีย่อนะ แต่ว่าคนเอาไปกินนั้นโทษแล้วมาบอกว่าแป๊กเพราะว่าเขาซื้อของแท้เลยนี่มากินไม่ร้อยนี่ก็ไม่กิน
สูตรดั้งเดิมครับ สูตรนี้แท้แน่นอน การันตีโดยโดยนายช่าง ผลิตเอง <laughs> การันตี
สิบ หกสิบ
หกสิบแวน
เก้าสิบ
โรยว่าแว่น
นะ
หล่อยว่าแวน
สิบ
สองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบร้อยกับ แปดเวน
สาม สามแวน
มีสามเลย
แปดเวน
ลอยกับแปดแวน
แปด
กี่กิโลได้
อันนี้อยู่ประมาณ แปดสิบแวนนั้นมันได้หกโล
มา
โอ้
หกสิบแปดหกลูก
แปดสิบแวนได้หกโลอันนี้ลอยแวนอยู่ประมาณเจ็ดเจ็ดโลเจ็ดโลแต่เจ็ดโลครึ่งอ่ะ
โอ้ อืม
ได้ไหม
ก็ต้องร้อนวันสามหมื่น
อืม
ไม่ให้เรียกว่าวันหนึ่งวันนี้
อืม
ต้องแห้งวันนี้
อ๋อ
ระวังช่วยงานหน่องเบา
วัน วันนี้ลอยลอยว่าแวนได้ประมาณเจ็ดกิโล
อ่ะพี่ ทำใจไปไปไหวกิน
อ่า
เอาไปไว้กิน
เออเอาเลยพี่
ได้
หกรอบเหล่า
อ๋อนั่นนั่น
เออเอาตา
ก่อนกิเลส
เออเอากอกีเล็บไปอืมเอาเลยเอาเลย
<laughs> เออ
ผมไปเชียงรายนี่ ไอ้บอกว่าแล้วไก่ที่แดดออกเม็ดในข้างทางนี่
บางคนก็ไม่ให้เด็ดออก
ก็แม่แดดออก
อืม
พอเขาซื้อไปปั๊บถึงก็ไปกินในนี่ก่อน กินในนี่กอกีเล็บเนี่ย
อื
มีได้กล่าวถอนนะ
ม ของที่อร่อยที่สุดของน้ำตาลแว่นคือก้อนขี้เหล็กครับ วันนี้ คลิปการ
กวาดเกลี้ยงเลย
ทำน้ำตาลแว่นจากต้น
กวาดเกลี้ยงเลย
จากต้นตาลก็จบคลิปเท่านี้ครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ